สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหมวยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำ challenge กันค่ะ One Day with Purple Day นะคะ หรือว่า หนึ่ง วันกับสีม่วงค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้สีม่วงค่อนข้างจะมาแรงนะคะ เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรต่างๆ ก็มีสีม่วงเยอะมากๆเลยนะ ก็เลยอยากจะมาเล่นคอนเทนต์นี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่า หนึ่ง วันในชีวิตของหมวยเนี่ยจะสามารถใช้ชีวิตกับสีม่วงได้หรือเปล่า เริ่มด้วยขั้นตอนการแต่งหน้านะคะ ไอเทมสีม่วงตัวแรกคือน้องคนนี้เลยค่ะทาดา นี่ Bisous Bisous Miracle Blooming Anti Aging Powder Pact นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าน้องแป้งดอกไม้สีม่วงนั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นตำนานของแป้ง Bisous Bisous นะในเรื่องความติดทนความผ่องนะ เมื่อก่อนคือไม่มีไม่ได้เลยจริงๆ ที่สำคัญเขาปรับสูตร New Formula นะคะ อัปเดตเทคโนโลยีในรอบหลายปีเลยนะ แป้งนะมีความติดทนมากยิ่งขึ้น เนื้อจะมีความเป็นกำมะหยี่เฉพาะตัวค่ะ แล้วก็เพิ่มสารกันแดดนะคะ มี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวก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  มีมาทั้งหมด สี่ โทนสีนะคะ เนื้อแป้งจะออกอมเหลืองเหมาะกับสาวผิวเอเชียค่ะ แต่ถ้าใครไม่ได้ undertone ชมพูจ๋าก็ยังสามารถใช้ได้นะ จุดเด่นเลยก็คือเขาติดทนนานขึ้น สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งรุ่นเก่าเนี่ยไม่ได้แบบทนนานขนาดนี้โอเคเรามาทาแป้งให้ดูกันเลย โดยหมวยจะลงบนผิวเลยนะคะ อันนี้ลงกันแดดเรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันว่ามันจะปกปิดได้ขนาดไหน เบอร์ที่หมวยใช้นะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะ Ivory นะจ๊ะ เบอร์นี้จะเหมาะกับสาวผิวขาวเหลืองนะคะ คือเนื้อแป้งอะเบามากๆเลยอะเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะ แป้งรุ่นเนี้ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่คือแป้งมันจะมีความเบาเนียนละมุนนะคะ นี่ตรงนี้จะมีรอยสิวรอยดำนะคะ คือผิวข้างนี้ดูแบบติดฟิลเตอร์มากๆเลยอะแต่เพื่อความเป๊ะนะคะ พวกรอยสิวต่างๆเนี่ยอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนิดนึงนะ ถ้าเราจะใช้แป้งเดี่ยวๆนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะคะ ว่าเจ้าแป้งตัวนี้จะมีความติดทนถึง สิบสอง ชั่วโมงหรือเปล่า โดยการสร้าง challenge กับสีม่วงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูเสื้อผ้ากันก่อนเลยนะ ประเด็นเลยคือหมวยเป็นคนไม่ใส่ชุดสีม่วงอ่ะ ก็เลยไม่มีสักชุดเลยนะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปตามหาชุดสีม่วงกัน มิลีน มิลีน มิลีนมีชุดสีม่วงไหมคะ ไม่มีหรอคะ เดี๋ยวมามีมานะ เดี๋ยวมามีกลับมานะคะ โซจุนเดี๋ยวกลับมานะ เฝ้าบ้านนะลูก สไตล์แบบหวานๆหรือ street ดีอะเดี๋ยวพาทุกคนไปช่วยเลือกกัน แล้ววันนี้ใส่ผ้าใบมา ทุกคนว่าได้ปะแต่อันนี้มันเลอะอะ ลองก่อน อุ้ยน่ารัก เหมือนจะไปทำงานอะ <laughs> เหมือนเป็นแบบพนักงานธนาคาร <laughs> ดีปะหรือไม่ ไม่ หลังจากที่เราเพิ่งจะซื้อเสื้อผ้าเสร็จนะคะ คือฟ้ามืดแล้วใช้เวลาดูเสื้อผ้านานมาก คือมันแบบหาแบบชุดที่ถูกใจไม่ได้เลยอะต่อไปก็เดี๋ยวไปกินขนมกันเลยค่ะ วันนี้ก็เลยแบบอาจจะเป็นบรรยากาศมืดๆนิดนึงนะ หลังจากที่เราคือหาข้าวที่เป็นสีม่วงไม่ได้จริงๆ ก็เลยต้องมากินเค้กนะคะ เค้กน่ารักมากเลยทุกคน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ มันเค้กเผือกเหรอ
อืมก็ทาโร่ไงทาโร่ก็เผือกไง
แต่ อ๋อทาโร่มันคือเผือกเหรออ๋อ
ใช่
มันคือเผือกช็อกโกแลตทุกคน แล้วสีคือแบบเข้ากับเสื้อหมวยมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ข้างในคือเป็นเผือกแน่เลยอะ อืม อร่อยเหมือนกันนะ ทุกคนตอนนี้กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ มีความเหนื่อยมากๆ การทำ challenge อะไรแบบนี้คือดูดพลังงานเหมือนกันนะ กว่าเราจะหาซื้อของได้แต่ละอย่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่าย นอกจากที่จะต้องตรงตาม challenge แล้วเนี่ย มันก็ต้องโดนใจทางเราด้วยนะคะ เพราะเราไม่อยากจะเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่ชอบเนาะ อย่างอันนี้นะคะ ลุคที่ได้ก็จะมาความเป็น <laughs> มาความเป็นหมวกสีม่วงนะคะ แล้วก็ชุดสีม่วงตัวนี้นะคะ น่ารักอยู่เหมือนกันนะทุกคน แต่ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะดูยากเย็นเพียงใดนะคะ ก็ยังมีแป้งตลับสีม่วง น้อง Bisous Bisous ตัวนี้นะคะทำให้หน้าของเรามีความเป๊ะปังอลังการเวอร์นะ ก็คือมีความติดทนจริงๆด้วยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะติดทนขนาดนี้ อันนี้หมวยใช้แสงไฟในห้องนะคะ ไม่อยากจะแบบใช้ไฟสตูดิโอนะ มันจะดูแบบไม่เห็นรายละเอียดเนาะ ส่วนตัวหมวยเองเนี่ยเป็นคนที่หน้ามันมากนะคะ แต่แป้งเนี่ยส่วนที่ไม่ได้โดน bead mask เนี่ยจะบอกว่าไม่หลุดเลยนะ ดูกันใกล้ๆนะคะ ปัดแก้มเนี่ยก็ยังอยู่อยู่เลยนะ ส่วนที่มันหลุดจริงๆก็จะมีตรงนี้ที่เราใส่หมวกไปนะ ก็คือคุมมันดีมากๆเลยนะ เนี่ยหน้าแทบที่จะไม่มันเลยวันนี้คือเดินเยอะมากจริงๆทุกคน โอเคเลยอะสำหรับเจ้าแป้งตัวนี้นะคะ ตอนนี้เขามีโปรลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ให้นะ ก็สำหรับ challenge ในวันนี้นะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจทุกคนหรือเปล่านะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้หมวยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำต่อไปเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย